ต่อไปเป็นข้อ 28 Snow White lined up the seven dwarfs from shortest to tallest. She divided 77 berry amongst them. The shortest dwarf got a certain number of berry and the next one got one berry more, and so on. How many berry did the tallest dwarf get? ก็คือ Snow White เนี่ยจัดแถวของคนแคระทั้ง 7 เรียงจากต่ำไปหาสูง แล้วเธอก็แบ่งเบอร์รี่ 77 ผลเนี่ยให้กับพวกเขา คนแคระที่เตี้ยที่สุดก็จะได้จำนวนเบอร์รี่สักตัวจำนวนหนึ่ง แล้วคนถัดมาก็จะได้เบอร์รี่มากขึ้นไปอีกหนึ่งผล และเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ถามว่าคนแคระที่สูงที่สุดเนี่ยได้เบอร์รี่กี่ผล ดังนั้นผมสมมุติว่าคนที่เตี้ยที่สุดเนี่ยได้ A ผล คนถัดมาก็จะต้องได้ A บวก1ผล แล้วคนถัดมาอีกก็จะเป็น A บวก2ผล ดังนั้นคนที่สูงที่สุดก็คือ A บวก6ผล ดังนั้นคำถามก็คือ A บวก6เนี่ยเท่ากับเท่าไหร่ และตัวเลขตัวนี้จะรวมกันได้ 77 ดังนั้น A มีทั้งหมด 7 ตัว ผมก็บวก A ทั้งหมด 7 ตัวก่อน ก็จะได้ 7A แล้วก็เท่าแล้วก็บวกกับอีก 1 2 ไปเรื่อยๆ จนถึงเลข 6 แล้วต้องได้ 77 เพราะฉะนั้น 7A บวกกับ6ส่วน2คูณกับ 7 แล้วได้ 77 ดังนั้นตัวเลขตัวนี้เราสามารถตัดได้ 6 กับ 2 ตัดได้ 3 ดังนั้น 7A จึงเท่ากับ 77 ลบกับ 21 ซึ่งจะได้เป็น 56 แล้วเราก็เลยสามารถคำนวณว่าคนแคระคนที่เตี้ยที่สุดก็จะได้จำนวนเบอร์รี่อยู่ 56 ส่วนด้วย 7 ซึ่งก็คือได้ 8 ผล ดังนั้นคนที่สูงที่สุดก็คือจะต้องได้ A บวก 6 ก็จะได้เป็น 8 บวกกับ 6 ได้ 14 ผล ตอบข้อ C เอาละข้อ 29 นี้จะยากหน่อยหนึ่ง In the basketball semi-final ก็คือรอบเหลือ 4 ทีม semi-final จะเหลือ 4 ทีม เพราะว่า final จะเหลือแค่ 2 ทีม แล้วแข่งกันหาผู้ชนะ ดังนั้นทีม A จะเล่นกับทีม B ส่วนทีม C ก็จะเล่นกับทีม D dog แล้วผู้ชนะจาก 2 เกมนี้จะมาเล่นแข่งกันสำหรับตำแหน่งที่ 1 กับที่ 2 ส่วนผู้ที่แพ้จากเกมนั้นก็จะมาเล่นแข่งเพื่อหาตำแหน่งที่ 3 กับที่ 4 ถามว่า ผล ที่เป็นไปได้ทั้งหมดมีกี่แบบ เอาละข้อ 29 เนี่ย A จะแข่งกับ B แล้ว C ก็จะแข่งกับ D dog ผมสมมุติเลย สมมุตินะ สมมุติว่า A ได้ที่ 1 แล้วเดี๋ยวผมจะใช้การสมมาตรในการนับที่เหลือ ดังนั้นถ้า A ชนะ B ก็จะกลายเป็นผู้แพ้ แล้วก็ D dog แล้ว B อาจจะแพ้ A เป็นผู้ชนะ เสร็จแล้ว B อาจจะเป็นผู้แพ้ แต่เป็นผู้ชนะในเกมที่ 2 ดังนั้นถ้า A เป็นผู้ชนะ แล้ว B แพ้ 2 ครั้งเลย A เป็นผู้ชนะ เสร็จแล้ว B แพ้ 2 ครั้ง ครั้งแรกและครั้งที่ 2 ดังนั้นตัวนี้อาจจะเป็น C กับ D แล้วตัวนี้อาจจะเป็น D กับ C ส่วนตัวนี้อาจจะเป็น C กับ D แล้วตัวนี้ก็จะเป็น D กับ C ดังนั้นเคสของ A เป็นผู้ชนะมีทั้งหมด 4 วิธีที่เป็นไปได้ ในทำนองเดียวกัน เราอาจจะได้ B เป็นผู้ชนะได้ ถ้า B ได้ที่ 1 มันก็จะต้องได้ 4 วิธีเช่นเดียวกัน แล้วถ้า C เกิดได้ที่ 1 เหมือนกัน ก็จะได้ 4 วิธีเช่นเดียวกัน และ D ถ้าได้ที่ 1 มันก็จะต้องได้ 4 วิธีเหมือนกัน เพราะว่ามันสมมาตรกัน ดังนั้นรวมก็จะเป็น 4 บวก 4 แล้วก็บวก 4 แล้วก็บวก 4 ก็จะได้เป็น 4 คูณ 4 ซึ่งก็คือ 16 วิธี ดังนั้น คำตอบก็เลยประกายเป็น ข้อ D dog